สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีตอนรับเข่าสู่ซองซาดีมือเกา่าเนื่องในโอกาสวันปีใหม่พี่น้องอันอยูกับแถาขึ้นนะทุกคนโอ้แวกว่าดังได้ห้ากับสิบแปดได้พี่น,อน้องสิบแปดไล่เธอเมืองแนวประปอนเศษข้าวดาวเพชรนะผ่านมาเหมือนนึงแหละห้ากับวัดติดดอกไฟเมืม่อคืนนี้ลืมมาเขาแล้วม,มือวะ <c oughs> มูอเขากับไปห้าผู้สาวเวิร์ดเห็นปะเขาเดินข้าวดาวพี่น้องเลยมีเสียงไฟบีบบับพกันเพื่อนกับยืมมาะเพื่อนกับยืมอ้าว พี่น้องเอ้ยพี่น้องรถคันนี้มีเอฟซีทัมหาว่ะงองาะเอฟซีทัมหาว่ารถสา,า,าด,ดีมนะจักปีแหละตั้งแต่ตอนสื่อนะ่ะว่ามือซองพี่น้องแทะแจัคมือเลยนะสื่อตั้งแตซาดีมขี่เหาะอยู่ห้องมอหนึ่งพี่น้องสมัยตะกี้สาดีมบ่มีเงินนะโหลดกระหางอัดซ้ำใช่ค่ะจุด,ด <c oughs> เดี๋ยวนีก็ชิวันไหนขี่เว็บส่อเว็บไพ่ด้วยนะจอยเป็นหินห้องมอนาะสาดีมขี่รถนี่จะจมมอเจ็ดเลยแต่ว่าตอนนั้นกันยังดีกว่านี้อนะีกเนาะ อันไทยหัวเนี่ยห่างกับมี่เสน่ห์ได้พี่น้องรถห่างได้ปะรถกลางกลางเกงกันย่างขาดเข้าทุกคนเมื่อนีสิมาเขาดาวยอดลังเนี่ยทุกคนยังได้โอกาสบันปีใหม่กับขอหายพี่น้องเอฟซีที่ติดตามสังสดิ์มกับมีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องสดิ์มกับเราไม่ยังหายมีแต่ห้อยยิ้มห้อยยิ้มแต่กาก้าวข้ามว่าขอบบุญขอบคุณขอบใจลายนาที่ติดตามมาะบางที่กับคลิปมีสาระแน่พี่น้องบางที่กับเรมีสาระเอฟซีกับเออทวนเอา อย่าลืมไปฟังเพลงสาดิมได้พี่น้องซื้อเพลงวัดจำได้บอะไรกันย่างข้องแล้วก็เพื่อกคนข้างลังมี่ซ้เพลงแล้วพี่น้องพี่นาซือเอาเพลงไม้เพลงไหวไปน่ะเนี่พี่นอ้องเื่นหัวบะทัลมีมีแต่ขั้นค้ารีสอรดซ้หลังไวาอย่างมาก,กามากบาา๊อฟานเะนีาา่ยมาหน่ะบ๊อบฟานสาดิมสิมาเนืองบ๊อาฟานสิมาข้าวดาวข้าวดาวหยอดลังที่สุน,นะดิมสื่ออันนั้นมาพี่น้องบ้างซื้อแค่อ่อนนั่นก็คือทแทนแทน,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 นต่ำเลยพี่น้อง มีตำอันนะั้นตำบักคุงกับตำปลาอันทางได้แจงทางนี้บ่ลองนั่งทางนี <im> <Ti> ้เด <im> <im Lat Alexandria> ้อพี่พี่ทางนี้ตัวนั่งทางสบายดีวันนี้ทุกคนมาแคมปิ้งน้ำกันยอดี๋ล้างปีใหม่อยู่ที่คันค่ายรีสอร์ทบ่อบปานคันค่ายรีสอร์ทสักดีซ้ำแล้วอันบ่อบปานอาบุซามากําลังสิอันนี้มีเสียบเอ็นนึ่งบ่อบปานได้เพิ่นเอายืมมาเพื่อนเพื่อนพละสถานยืมเพื่อนวะ ยืมเอาเครื่องยืมชิเเ็นแย้งมากเเนาะอีแก็ไป่งก็จะเครื่องม่ดี๋ยืมเยทุกคนมีตำตำมีเขาามาเ็ดางหน้าม้อนี่เขาามาตำมีเย้ทุกคนเข้าตํกว้าตำมาม่า จำมามาซี่อยกอืดนนจล็งน้อยนะเดิวเอพังนะเดอนเ้เอาขิงมาชนิดกันอ่ะอามาเดินทุกคนไม่เกนหยาฮบมางกว่าจำเมีแลดวก็ระตัมะคงอล้วก็มีเสียบเอ็นน้ำเดือทุกคนมากกว่าออเออ ใส,ส,ส่หูนไหมฮะใส่หูุสอง 5, อต่ใส่ห,หะะมุส่องตามเวก็เสียบเอ็นนะจ๊ะสองไม้ห้าพันแจวอายู่บัดแจวต่อเนึ่งคนไมาเดยวพี่หนอเนี่ยน่ากินหานะฮะม่เสียบเอ็นน้า ม่กว่ากาแช่บ๊อพี่น้องย่อนหลังไีกว่าจะอ่อนเพ็ดนอ่อืมไอ้ตั้มีแล้วคร,บรับมาบังมีอเ่ไม่ไหวไม่ทูกับบาไม่เนาะไมทูที่เขาเขาจะบอกอนีนี่ยใส่มือเลยครับ có ăn nhạt say mà Ừ. Ngon. Tuyệt ơi. Chào bạn. Có gì bác mhm, mà mhm, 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 này, mhm, à? mà, có mà, à? nè. mà, không mà có nào con mhm, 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 Ừm. Ăn sợi kem rồi. Tôi nó mua khai nó. nhỏ. chỉ mà hết cho cả. À, I don't know. Stop. Một Ai đó, mọi người dạo. Một nhắc ở mọi cậu dạo. Một nhắc vào bàn thuyền. Một nhắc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 . Một Ừ, Một nhắc. Một nhắc. Một hả? บบอย <laughs> ากไปมากไป <laughs> เ,เอาากเอล่อ๊ยโอยโอ๊ยโอ๊ยเสียเลยอเสียเ็จเลยวะอคนดาใจอย่บยังบอย่เนายังบวชเปิดมาุยิบไปก่อนอยไรออง อยู่ันยดียวส,บา,สบายพีส่สบายป่ะสบายล่ะมันสสอมะพี่แต่ก็ซช้กระเป๋ามไม่งนีคมาหวงมาหามไม่มเลย่ะอยาก็นอนกันนอนเจ๊ไหนก็ว่นนอนไหวก็เขียนดิว่าค้าคุยกับคนอื่นมแม่อยู่บนบี่นเนาะ น้องใจบาถือมันหันั่ว <ata? f ans trips> <c oughs> ไป่มาห <sc Wall aus> <ts> like ั่ม่าหรอะแสดงว่ามันเคยพานั่แลละมันเคยพานบิแหละก่อนจะไปหักคนอื่นหักตัวเองก่อนหักตัวเองก็คือหักด้กันหักกันมาแล้วหักมาหล้วหลังมาแล้อ อืมใช่ใช่ครับอืมอืมเอาไม้นั่นจ้าอ่อนอันหนึ่งเด้ออ่อนก่อนไปเอาไม้มากกว่าไม่ใช่เอิญนี่ฟ้าเสียบเอ็นหนำพอดีได้สีมันพลอยข้าเชื่เอิญว่าเอ็นนะคะใช่ด้วยเอียเอาบปาน อ๋อแม่งนะเผ็ดมน้องผู้ไปช่จังเพ็ดให้ื่มให้เขาอืม

เสียมาเสียเป็นสอนอิ่มแล้วเล่จะจะยิม้มเข้าาอะไปอะส้มมาเสียเป็นเลียบี่อน้องแถวไฟอนเอขาดาวแ่งขอห้าคือกับปูเมื่อกี้เลยห้ามเขาดาวซาไปคุยกับปูฮะเป็นบุญชากอ่ะฝังเขาดาวนี่คืไปคุยกับปูอยูอา มาใครอมพิ่ยยยงยังด้ใคเรู้วมาแคมาลยเลยแ้ยาคกปูน่ไ